อ่าสวัสดีครับ เทรนเนอร์แจ้ KJ WINGMAN นะครับ รูปภาพ before after ที่คุณเห็นไปเมื่อช่วงต้นคลิปเมื่อกี้เป็นรูปภาพความเปลี่ยนแปลงของตัวผมเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์เหล่าบรรดาคำถามยอดฮิตรวมไปถึงความเชื่อต่างๆที่พวกคุณไปได้ยินตามสื่อโซเชียลมา ไม่ว่าจะเป็นไอ้การตัดแป้งอดข้าวอดข้าวหลังหกโมงเย็นแล้วจะผอมอะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้ฟังไปพร้อมๆกันเลยว่าสิ่งที่พวกคุณเชื่อกันมามันเป็นจริงไหม อันไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนถูก อันไหนผิด เดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะรูปภาพที่เห็นไปอีกนิดนึงเมื่อกี้ถือว่าเป็นโปรไฟล์ของผมนะครับในฐานะเป็น personal trainer แล้วก็เป็นนักกีฬาเพาะกายฟิตเนสด้วยนะครับโอเคมาเริ่มที่คำถามแล้วก็มาตอบให้ฟังไปพร้อมๆกันเลยเริ่มด้วยคำถามแรกเลยนะครับยอดฮิตที่สุดเลยคำถามข้อนี้ข้อที่หนึ่งนะครับหลายๆคนจะชอบถามว่า รูปร่างเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ตัดแป้งตัดคาร์โบไฮเดรตไหม ตอบเลยนะครับไม่ครับไม่เด็ดขาดเลยครับเพราะอะไรแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตคือแหล่งพลังงานหลักของร่างกายเลยนะครับผมถามหน่อยว่าถ้าผมตัดสารอาหารส่วนนี้ทิ้งผมจะเอาแรงที่ไหนไปออกกำลังกาย อ่าผมจะให้คุณคิดตามผมไปด้วยนะในคลิปนี้จะพยายามแบบอธิบายให้เข้าใจง่ายๆที่สุดนะครับ ข้อนี้มีคนเถียงต่อด้วยนะเอ้าก็ตัดแป้งทิ้งไปไปกินไขมันแทนจะได้ดึงไขมันมาใช้เยอะเอาไขมันเป็นพลังงานหลักผมถามกลับหน่อยนะใจคอคุณจะกินแต่ไขมันอย่างเดียวเลยเหรอทั้งวันอ่ะคุณจะไม่กินแป้งคุณจะไม่กินเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้เพื่อจะดึงให้ไขมันมาใช้อย่างเดียว คุณจะกินแต่ไขมันอย่างเดียวจริงๆเหรอต่อให้เป็นไขมันดีด้วยแค่นั้นเองเหรอ อ่าแค่นี้นะครับ ข้อแรกผ่านไป ข้อต่อมานะครับคำถามยอดฮิตข้อที่สองนะครับอันนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกันที่จะชอบมีคนมาถามผมนั่นคือ อดข้าวเย็นไหม ผมขอถามกลับคำถามนี้หน่อยนะครับอดข้าวเย็นข้าวเย็นกี่โมงอะ อ้าวข้าวเย็นของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับคุณหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มไม่เท่ากันแล้ว ผมมีเรื่องจะแชร์ให้ฟังเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมจะเล่าให้นักเรียนของผมฟังอยู่บ่อยๆนะครับคุณลองคิดตามผมนะ หลายๆคนที่ไปฟังฟังเข้ามาว่าอดข้าวหลังหกโมงเย็นหรือว่าอดข้าวเย็นแล้วจะผอมเนี่ยลองนึกตามดูนะสมมุติคุณตื่นนอนตอนสิบโมงเช้าแล้วพอเราหกโมงเย็นปุ๊บเนี่ยหลังหกโมงเย็นคุณอดทันทีเลย คุณลองคิดตามดูนะในช่วงสิบโมงจนถึงหกโมงเย็นเนี่ยระหว่างนั้นน่ะคุณเริ่มต้นมื้อแรกโดยการไปกินปิ้งย่างบุฟเฟ่ของทอดไอติมคือคุณอัดเต็มที่เลยแต่พอถึงเวลาหกโมงเย็นปุ๊บคุณเริ่มอดคุณคิดว่าคุณจะผอมได้จริงๆอ่ะต่อให้คุณออกกำลังกายวันละชั่วโมงได้อ่ะคุณทำสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณคิดว่าคุณจะผอมลงจริงอ่ะ อ่าไปคิดต่อเองนะครับ ข้อนี้ขอตอบว่าไม่ได้อดครับ ข้าวเย็นก็ไม่ได้อดเช่นกันครับ คำถามข้อต่อมานะครับคำถามข้อที่สามนะครับ ข้อนี้น่าสนใจอยู่หลายๆคนก็ถามผมเยอะเหมือนกัน รูปร่างเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ได้เข้าโปรแกรมพวก ketogenic หรือว่า ไอ เอฟ Intermittent Fasting บ้างไหม ข้อนี้นะครับผมขออนุญาตตอบในส่วนของผมว่าผมไม่ได้เข้าโปรแกรมพวกนี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็แอบสารภาพนิดนึงว่าผมเป็นหนึ่งในเทรนเนอร์ที่ต่อต้านโปรแกรมเหล่านี้ด้วยนะ แต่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 อย่าเพิ่งด่าผม ไอ้เหล่าบรรดาโปรแกรมพวกนี้มันไม่ใช่ไม่ดี มันดีสำหรับคนบางกลุ่ม ถ้าคุณมีความรู้จริงๆ ไม่ใช่ไปทำเพราะฟังเขามาหรือว่ามันเป็นแฟชั่นครับ ผมบอกงี้เลย แต่ในทางกลับกันมันก็ไม่เหมาะสำหรับคนบางกลุ่มเช่นกันครับ ผมขอไม่ลงลึกเกี่ยวกับไอ้โปรแกรมพวกนี้นะ แต่จะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ตรงของผมแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมขอแชร์ในเรื่องของโปรแกรม ketogenic แล้วกัน มันเป็นโปรแกรมที่ค่อยๆตัดสารอาหารหรือลดทอนสารอาหารในส่วนคาร์โบไฮเดรตทิ้ง เน้นดึงพลังงานไขมันมาใช้เป็นหลัก ข้อนี้ทำไมมันไม่เหมาะกับผม ผมเป็นนักกีฬา ผมใช้ร่างกายหนัก หรือต่อให้ไม่มีช่วงแข่งขันด้วย ผมก็เป็นคนที่มีกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ชอบใช้เรียกว่าใช้ชีวิตบูบูอะ active ตลอดเวลา ถ้าผมไปเข้าโปรแกรมเหล่านี้ก็คือตัดสารอาหารในส่วนคาร์โบไฮเดรตทิ้ง ผมตายแน่นอนครับ ไม่มีแรง อ่า ข้อนี้นะครับ ขอตอบว่าเหล่าบรรดาพวกโปรแกรมแฟชั่นพวกนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ คำถามข้อต่อมานะครับ ข้อที่สี่นะครับ รูปร่างเปลี่ยนแปลงแบบนี้มีอาหารเสริมตัวไหนช่วยบ้างไหม ข้อนี้ผมชอบมากเลย ผมขอตอบเลยนะครับว่าในส่วนตัวของผมนะครับ ผมมีบ้างครับ เพราะว่าอะไร เพราะอย่างที่บอกตัวผมเป็นนักกีฬาด้วย แล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิต active ชอบการออกกำลังกาย ชอบใช้ชีวิตบูบู ฉะนั้นบางครั้งพลังงานที่มันมาจากอาหารธรรมชาติอย่างเดียวเนี่ยอาจไม่เพียงพอต่อร่างกายของผมครับ ผมเลยมีอาหารเสริมเข้ามาช่วยบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะ ผมให้อาหารเสริมเข้ามาช่วยผมแค่สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าอาหารเสริมมันไม่ใช่อาหารหลัก ยกตัวอย่างเช่นอะ Whey protein อย่างเงี้ยหรือว่าโปรตีน shake ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยผมกินบ้างนะ ไม่ได้กินทุกวันยกตัวอย่างเช่น วันไหนที่ผมมีสอนเยอะๆ แล้วผมไม่สามารถแบ่งเวลาไปกินในส่วนของอาหารธรรมชาติได้มากเพียงพอ ผมก็ใช้ Whey protein ช่วยเอา อาจจะแค่วันละสกู๊ปเดียวหนึ่งเสิร์ฟก็พอแล้ว แต่ผมบอกไว้เลยว่าอาหารเสริมของผมเนี่ย ผมไม่เคยกินเหล่าบรรดาพวกยาลดไขมัน ยาดักไขมัน ยาดักคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้ผมไม่เคยแตะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหล่าบรรดาพวก Whey protein แล้วก็วิตามินทั้งหลายนะครับ ข้อนี้ขอตอบไว้ว่าอาหารเสริมมีบ้างครับ แต่ก็ไม่เยอะ โอเคครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่ห้าครับ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วละกัน เดี๋ยวคนดูจะเบื่อคลิปจะยาวเกินไป ข้อนี้ถามว่าผมออกกำลังกายกี่วันต่อสัปดาห์ ข้อนี้ผมก็ชอบเช่นกันครับ ขอบอกเลยนะครับว่าตัวผมผมออกกำลังกายอาทิตย์ละ ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ครับ มีหลายๆคนถามกลับว่า อ้าว ไม่ได้ออกทุกวันเหรอ เห็นฟิตหนักขนาดนี้ ผมขอแชร์ผ่านคลิปนี้เลยนะ ใครที่ออกกำลังกายอย่างหนัก ขอย้ำนะ ใครที่ออกกำลังกายอย่างหนัก ไม่ใช่แค่แบบเดินออกไปหน้าบ้านแค่ห้านาทีแล้วกลับเข้ามาแล้วบอกว่าออกกำลังหนักไม่ใช่นะ ใครที่ออกกำลังกายถึงขั้นว่าแบบปวดกล้ามเนื้อตั้งแต่คอจะหลดเท้าจนแทบจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วอะแล้วคุณก็ยังไปฝืนออกต่อเพราะคุณบอกว่าคุณฟิต ขอแชร์เลยนะครับว่าทำแบบนั้นทุกวันไม่ดีนะครับ บอกเลย เพราะอะไร เพราะยังไงร่างกายคุณมันก็ต้องการ recovery time หรือว่าร่างกายมันต้องการวันพักผ่อนวันซ่อมแซมกล้ามเนื้อนั่นแหละ ถ้าคุณมัวแต่ไปฟิตหนักๆ ไม่ให้ร่างกายมันได้มีเวลาซ่อมแซมเลย ร่างกายคุณจะพังนะครับ หรือที่คุณชอบได้ยินกันว่ากล้ามเนื้อมันหายนั่นแหละ บางครั้งอาจจะเกิดมาจาก overtrain หรือว่าฝึกหนักเกินไปนั่นแหละครับ โดยที่ไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ข้อนี้ขอแชร์ไว้เลยนะว่าออกกำลังกายทุกวันย้ำว่าออกกำลังกายอย่างหนักนะ ไม่ดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับสำหรับความเชื่อของหลายๆคนที่เชื่อกันมา ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ